สองร้อยหกสิบล้านครับ
อาวุธประมูลต้องมีนะ
สองแปดครับ
สองเก้า
สามสิบครับ
สามเอ็ด
สามเอ็ดเสียงดังฟังชัดครับ
ตั้ม ตั้มตั้มพี่บอกแล้วไงว่าอย่าสามสองสามสองไหวอยู่เว้ย
ไม่เอาแล้วไม่เอา
สามร้อยยี่สิบ
เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ย
สามร้อยยี่สิบล้าน
เฮ้ยนับช้าๆก็ได้ ไม่ต้องรีบหรอกอย่าพึ่งดี
สิบล้าน
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครเอาเลยเหรอ
อ่ะมาก็ถ้าไม่มีตรงไหนก็ขอแสดงความยินดีกับเสียไม่ได้ครับสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน
โอ้โห
ผู้ที่ถูกโจมตี
กูจะอยากกับประมูลมามาประมูลใหม่เลย
อยากจะโหวตไหมครับว่ามันจะเริ่มที่อันไหนดี
ดีครับดีครับ
เอามาเชก่อนดีกว่า
เดินเดินเลยแหละ
คุณสมบัติของมาเชเต้
ประมูลไม้แม่งเลย
โจมตีสี่
ตั้ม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 อยู่ไหนตั้มตั้มตั้ม
ครับตอสพี่ตอส
มี R R สามห้าเจ็ดคัน
มีโอกาสติด
รับจำไหม อา สามสี่ด้วย
ไม่มีใครซื้อหรอกพี่เลิฟ
ผู้ที่ถูกโจมตีจะติด
หาขายรอดเอาก็ได้หรอก
เหมือนกับไม้เมื่อสักครู่นี้เลย
อย่าใจน้องเฉย
จะติดใบสามนาทีเหมือนกับไม้เมื่อสักครู่นี้เลยผู้ที่ถูกโจมตี
ห้าสิบมารับให้อยู่
สตัน
โอ้ห้าสิบไม่ก่อนเฮ้ยตั้ม
สถานะเดียวกับถูกยิงก็คือมีโอกาสสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราตีแล้วเขาจะล้ม
เรียกเลยนะ
คุณสมบัติได้หมดแล้วก็ถือว่าตีเข้าเลือดโดยตรงนะครับแล้วมีโอกาสติดสถานะเลือดออกด้วย
กูอยากยังไงกูก็ต้องได้อะ
โกนให้เฮียวกี่เสียงเสียงหายหมดเลยเฮียเจ็บคอ
สี่ห้ามันได้เก้าสิบมันต้องสามที
สามทีตาย
สองทีกับอีก
นะนิดนึง
อยากได้ว่ะเนี่ยประมูลดีกว่า
แต่ว่าไม่คิดเกราะแน่นอนครับเจาะเกราะร้อยเลยนะเรามาเริ่มกันดีกว่าครับกับมีดคมๆงามๆแล้วจะบอกว่าสวยจริงนะสวยจริงนะอันนี้ไดย่านะไดย่า
เพื่อนเขาตายแล้วเขาจะจับคู่เลย
พร้อม
คนใครได้อะไม้เจ็ดร้อยล้าน
พอแล้วใช่ไหมฮะ
เซอร์เซอร์ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เจ็ดร้อยเท่าไหร่วะเจ็ดร้อยห้าสิบป่ะ
เจ็ดร้อยสิบมั้งไอ้เหี้ย
หกสิบเจ็ดร้อยหกสิบ
โอเคครับ
เจ็ดร้อยเออเจ็ดร้อยหกสิบ
ถ้าพร้อมแล้วฮะ
แพงชิบหาย
ประมูลนะพี่แมนเหรอ
ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
แต่ประมูลไปโดนกด
เริ่ม
โดนกด
เออเออหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยล้านครับจากเสียไม่ได้
ร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบล้านจากไดมอนด์เฮด
สองร้อยสองร้อยสองร้อย
สองร้อยแต่พี่ก๊อฟตีครับแต่พี่ก๊อฟตีเขาเจ็บไปโอ้โหเอ็มดีเขาเจ็บไม่เดียวจาก
เซอร์สองร้อยห้าสิบ
ห้าสิบเซอร์ครับเซอร์มีเป็นหมื่นล้านเลยนะเนี่ยเซอร์
น้อง
นับเล่นๆนี่สี่พันล้านแล้วนะ
ตัวไหนประมูลอ่ะพี่ขอเช็คเรื่องว่ะหยอกหยอกน้องไม่ไม่เช็คอย่างนั้นหมายถึงว่าเช็คว่ามีเงินเหลือ
สองร้อยห้าสิบล้านเซอร์มีใครสู้ไหม
เฮลให้พี่ต๊อดหน่อยดิเฮลให้พี่ต๊อดหน่อยลง
เท่าไหร่นะครับ
สองร้อยสิบล้านครับจากเซอร์ครับผมนับครั้งที่หนึ่งสองร้อยห้าสิบล้านนับสอง
สองร้อยหกสิบครับ
สองร้อยหกสิบล้านครับ
อาวุธประมูลต้องมีนะ
สองแปดครับ
ทำเพื่อคนดูได้ไหม
สองเก้า
สามสิบครับเฮ้ยกูเหนื่อย
ประมูล
สามเอ็ด
สามเอ็ดเสียงดังฟังชัดครับ
ตั้ม ตั้มตั้มพี่บอกแล้วไงว่าอย่า
ร้อยสิบ
เส้นทางนี้ใครจะเดิน นับหนึ่งฮะ
สามเท่าไหร่แล้ว
สามสิบล้าน ฮะ
สามร้อย
สามร้อยสิบ
เจวิงซาก้าเจวิงซาก้า
สามร้อยสิบล้าน
สามสองสามสอง
สามร้อยยี่สิบล้าน
ไหวอยู่เว้ย
ไม่เอาแล้วไม่เอา
สามร้อยยี่สิบ
เอ้าเอ้าเอ้า
สามร้อยยี่สิบล้านนับสาม
เฮ้ย
สามร้อยยี่สิบล้าน
ไปนับช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบหรอกอย่าพึ่งดี
แป๊บนึงได้ไหม
เออ
ไม่ต้องรีบ
ใครสู้
โอ้
ไอพี่ทอด
สามร้อยยี่สิบล้าน
เฮ้ยมึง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 บอกไปมึงบอกให้กูเอ็มเอ้ยมึงถ่วงเวลา M หนึ่งดิมึงถ่วงเวลาให้กูก่อน M หนึ่ง
ครั้งที่
พูดดี
ไอ้บวกบวก M หนึ่งครับบวก M หนึ่ง
ใครฮะแก๊งไหนฮะ
แก๊งเดียวกันเองประมูลได้ด้วยเหรอครับ
กันครับ
ประมูลได้ด้วยเหรอ
ไม่มันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวไม่ใช่หรองงแตก
อ๋ออ๋อโอเค
อืมอ่ะงงแตกกันไปอ่ะมาสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนับหนึ่งสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน
เอาไปเอาไปต้องเล่นสนุกแน่ๆเลยอาวุธชิ้นนี้
ยี่สิบเอ็ดล้าน
มาก
นับสามครับ
เอ้ยไม่มีใครเอาเลยเหรอ
ร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน
เฮ้ย
นับครั้งที่
แต่โกงจริงนะโกงจริงกูไม่จัดเลย
เพิ่มอีกห้าแสนเพิ่มอีกห้าแสนช่วงเวลา
และขอแสดงความยินดีกับเสียไม่ได้
บวกรอบเท่าไหร่นะ
มีมีใครกู้
พี่พี่มีเขาถามว่าเท่าไหร่นะพี่พี่
สามร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน
บวกรอบเท่าไหร่บวกรอบเท่าไหร่
หาหากู้ครับอยากได้มากเลย
ครับผม
อ๋อ
อ้าวมาก็ถ้าไม่มีตรงไหนก็ขอแสดงความยินดีกับเสียไม่ได้ครับสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน
โอ้โหนี่ โอ้โห
ดีใจด้วยครับ
ดีใจด้วยครับ
ดีใจด้วยครับรถสามร้อยล้านมาเชียร์ที่สามร้อย
ด้ามด้ามสวยนะด้ามนี้ด้ามสวยนะมาดูด้ามได้นะด้ามสวยนะ
นี่ด้วยครับ
โอ้โหเอาละครับ ซื้อไปก็เอาไปดาย่าอย่างที่พี่ต้าบอกเลย
ไปที่หล่อเลยครับมีค่าปั่นราคาไหมครับ
ไปหล่อหล่อเลยพี่
มีใครหน้าเสียไหม
ต้อง
ไม่มีนะ
บอกนี้ว่าไอ้คุณสมบัติอะสำหรับเสียไม่ได้คือเขาเสียไม่ได้แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองถูกต้อง
ที่ซื้อก็คือของมันต้องมีอยู่แล้ว
โอ้ระดับเสียตอส
ปกติพี่ตอนเล่นปืนเนาะ
ไม่กระดิก
ยิงยิงเองซ้ำเองยิงเองซ้ำเอง
อืมอ่าเราไปต่อไปเลยไหมต่อไปเลยไหม
ที่อันนี้ชำระเลย
อันนี้อันนี้อาจจะดิเล่นเล่นแต่แหกทางโค้ง
เสียตังค์ก่อนเสียตังค์ก่อน
อ๋อเอาชื่อไว้
แล้วตัวที่ที่รับอาวุธมาหน่อยครับ ขอขอชื่อหน่อยครับ
อันนี้รอรอให้เขาคุยกันเสร็จก่อนนะ
ยื ยืนยืนอึ้งเลยป่ะ
ไม่ผม ไม่ผม
ดีฮะ
ไม่ผมผมงงอย่างหนึ่งอะครับ แบบนับเร็วแต่
ไม่ไม่
มันก็ดีนะไม่ใช่หรอก็เราอยาก
ครับดีนะครับ
ก็ก็อยากได้ไม่ใช่ก็เขาก็นับเร็วให้ไม่ดีหรอครับ
ไม่มีใครสู้แล้วฮะ
เจ็ดวันแล้วกันพี่
เหลือคนสู้แล้ว
ไม่มีคนสู้เลยครับ
ยังไม่ได้สนใจมันไม่ยังไม่
เป็นเป็นชื่อพี่ตอนรับใช่ไหมครับพี่
ดีด้วยครับดีด้วย
ขอแสดงความยินดีกับ
ตามตามพี่รถให้ตามตามเดี๋ยวพี่ให้คือ สิบ M ตั้มเดี๋ยวพี่ให้ช่วยออก สิบ M ตั้มเอาไหม
อะไรนะ
พี่ช่วยออก สิบ M
ดีด้วยครับ
มันเท่าไหร่อะพี่
สามร้อยสามร้อยสี่สิบกว่า
สามร้อยยี่สิบ
เนาะ
สามร้อยยี่สิบเอ็ด
เฮียเฮียสาธุเขาประมูลสองร้อยกว่าเองพี่ตอน
ยินดีด้วยครับพี่ต๊อด
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับพอดีผมเล่นผมไม่ถนัดเล่นมาเชจริงๆครับ
แล้วกลัวไปทำอะไรวะเนี่ย
พี่ตอสพี่ตอสตัวคู่ปืนได้ไม่เป็นไรพี่มารับมาพี่คือคู่ปืนพี่
อ่ามีกำลังใจ
ก็ได้
ไม่เป็นไรพี่คู่ปืนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แต่ว่า
เก็บหมดเลยพี่
โอ้
เอาเลยพี่เอาเลย
ใจเย็นเปิดมีคนท้อกับชีวิต หายใจลึกๆฮะใจเย็นนะ
เอาพี่เอา
ดีจะไปเทียบอย่าไปเทียบกับราคารอบที่แล้ว
ขาย อา สามสี่ ครับเป็นประมูลส่วนตัวเอ้ยขายทีสแลดด้วย
อะไรนะรถรถนะ
เอาชื่อไว้ไว้ก่อนนะมามาก็ไปชิ้นต่อไปก่อน
อยากขายเท่าไหร่ครับ
โอเคสรุป
เชิญคนที่รับอาวุธนะครับ เชิญด้านนี้เลยครับ
โอ้ดูอาวุธว่ะ
โอเคครับอ้าวมาเดี๋ยวมาดูมีดกันหน่อยฮะเจ้าตัว
โอ้โห
เจมนายเดกเกอร์ครับคันนี้ตรงนี้
ครับผม
เอออยากได้อันนี้อยากได้อันเนี้ยแต่อยากได้อันเนี้ย
พี่ต้องมีนะพี่
สวยมีสวย
เดี๋ยวช่วยกันหาได้เลย
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้หรอกครับ เปลี่ยนไม่ได้หรอกครับ
ไม่ไม่ได้ครับ
ไม่น่าได้นะครับ
บ้า
สวยนะนี่ก็ด้ามสวยนะ เมื่อผู้ใช้ทำการโจมตีอ่ะคุณ damage สี่สิบนะ เมื่อผู้ใช้ทำการโจมตี
เฮีย
แทง
ถึงผมไม่ได้เฮียต้องเอานะ อันเนี้ย
มีโอกาสเจาะเกราะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ เมื่อผู้ใช้ก็คือโหแทงสองที่เจาะเกราะ
แล้ว
โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ย
ผมว่าเฮียต้องเหมาะกับมาเช
ผู้เล่น
เปลี่ยนกันไหม
จะทำการฟื้นฟูเลือดและเกราะให้ตัวเองสิบห้าหน่วย
ไม่เอา เกรงใจ
ทุกครั้งที่แทงเลย ทุกครั้งที่แทงเลือดเกราะจะขึ้นสิบห้าหน่วยทุกครั้งเลย ผู้ที่ถูกโจมตี
มูลที่อยากกับประมูลมามาประมูลใหม่เลย
เฮีย
ผู้ที่ถูกโจมตีมีโอกาสติดสถานะ slow สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือโดนแทงนี่มีโอกาสที่จะเดินไม่ออกเลยครับ เดินไม่ออก
อะไรวะ
เลย ผู้ที่ถูกโจมตีติดสถานะใบห้าวินาทีอ่ะคนไหนตัวคอไฟคนไหนมันพูดเยอะแล้วก็แทงแม่งก็ใบตั้งห้าวิ ซึ่งถ้าเป็นปกติจะใบกันแค่สามวิเองน่ะลองดูครับตรงนี้ มาแล้ว
เอาเลยนะ
มันไม่มันมันมัน
มันดีหมด
จริงๆนะลองดู
ดีหมด
จริงๆนะมันเป็นมีดล่าแวมไพร์นะอันเนี้ยมาเชิญครับ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วครับ ขอให้ทุกแก๊งนะฮะโชคดีครับผม มีดเล่มนี้ ดีกว่าเล่มไหนๆแน่นอนถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ได้แล้วว่ะ
เป็นอะไรมึงเป็นอะไร
พี่พี่ตอนเอา
ใครพูดวะ
แก๊งนะฮะ
หงุดหงิดว่ะ
ร้อยห้าสิบล้านครับ
เจอเองก็
เอาหน่อยครับพี่ตอส
ร้อยห้าสิบล้าน
เออภูมิพี่ไม่เคยเล่าเองนะ
แต่แต่แต่พี่เล่น
พี่เล่นมีเก่งจริง
ใครร้อยหกสิบนะเมื่อกี้
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบ
ร้อยเจ็ดสิบครับร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบจากไดมอนเฮดครับ
สองร้อยครับเซอร์สองร้อยครับ
สองร้อยจาก
สองร้อยสิบครับ
สองร้อยสิบล้านครับ
สองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบครับ
เฮียต้องเอาให้ได้นะเฮียต้องเอาให้ได้นะเชื่อผมผมขอจริงๆเฮียต้องเอาให้ได้
ร้อยสี่สิบ
สองร้อยห้าสิบครับ
สี่สิบสองร้อยห้าสิบไดมอนเฮด
ไม่ถ้าเฮียไม่ชอบเล่นเนี่ยมาเปลี่ยนกับมาเชผมได้เลย สามร้อยสิบครับ
สามร้อยยี่สิบ
อ๋อ
สามร้อยยี่สิบจากใครนะจากใครนะ
เฮียโอกิ
SMD โอเค
นะครับผมโอ้โหได้มีดทั้งสองเล่มเลยอะ
สามร้อยยี่สิบ
โอ้ยคุ้มกว่า
คุ้มเลยอะ
คุ้มกว่ามาเชอีก
คุ้มมาก
สามร้อยยี่สิบ
ไอ้เขียคุณจะจำคำไว้เลยเขีย
ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
ก็แบบนี่ยิ่งงุนหงิดอยู่
ที่
ครับ
ห้าครับผมปิดครับ
โอ้โหยินดีด้วยครับ
เฮียเฮียเอามาเชเหลือมีดเฮีย
ครับครับ เอามีดครับ เอามีดครับ
มาเจแพงกว่าอีก
เฮียไม่สนใจมีดนะมาเช
ครับผม
มาเชมันคุ้ม
ได้ชื่อนะครับ
มาเจคุ้มแล้ว
ของทางด้านเฮียวกินะครับ
พี่มาเจ ดีมาก
ครับครับครับ
นายกครับเอามาเชบวกสองผมออกได้ไหมครับ
จะไปเอาออกได้ไงครับพี่มีอาวุธเยอะๆดีกว่าเยอะ
มา
แล้วแต่นะพี่ไม่เคยหักหน้าตั้มนะ
รบกวนนิดนึงครับรบกวนนิดเดียวผมขอนิดเดียวก่อนจะเข้าชิ้นสุดท้ายที่เป็นสนับที่เป็นไฮไลท์ของงานนะผมถามรบกวนถามว่าตรงนี้ที่ยืนอยู่มีแก๊งไหนมี story ตอนนี้ไหมฮะ
โอ้ยังไม่ยังไม่อยากเล่นเลยครับ ตอนนี้
ยังไม่มีมีไหม
ไม่มีเป็นเลือดเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ เป็นประมูล
ไม่ผมจะได้ที่ที่เขารออยู่ไงที่เขารออยู่ผมได้
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
ตรงนี้ไม่มีนะสภาปล่อย story ต่อต่อได้เลยนะสภา ถ้าไม่มีคน
เฮียสามทีตายนะมีเนี่ย
อ่ะหมดแล้วนะ
จัดการปล่อยได้เลยโอเคมาชิ้น
ใช่
โอเค
แทงทีนึงเกือบ
พระเอกของงานพระเอกของงานอันนี้
เกาะหมด แล้วครั้งที่สองก็จะตาย
แต่รอบก่อนสองทีครึ่ง airdrop ปล่อย story นะครับ
รอบก่อนสองทีครึ่งใช่ครับ
นี่ฮะพระเอกของงานนี่ก็เป็นเจ้าสนับนั่นเองนะครับผม
มีดมีดอันนี้สู้สนับไม่ได้
จำเป็นต้องเล่นไม้เก่งไม่ต้องเล่นมีดเก่งขอแค่สนับมันโกง
อันนี้เก่ง
อาวุธที่
มันแรง
มันคือรอบ
ตีแป๊บเดียวขัดแป๊บเดียวให้เพื่อนเล่นง่ายๆนะครับ
ไม่มันเท่ากันน้องอันนี้มันเท่ากันไม่ใช่หรอน้อง
เลยนะครับผมเจ้าสนับ
น้องอันนี้มันเท่ากันไม่ใช่หรอ
เที่ยวสนับเป็นยังไงบ้าง
พี่คิมขอร้องมันมานะอย่าให้อยู่แก๊งอื่น
ผมผมกำลังชื่นชมกับ
เฮียหน่วยเฮียหน่วยต้องเอามานะขอร้องอย่าให้มันอยู่แก๊งอื่น
สนับตัวนี้
พี่โตต้องเอานะ
เขาไปดิ
damage
พี่โตต้องเอานะพี่โตต้องเอานะ
มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ
เออแล้วแต่นะพี่
ความว่าก็คือต่อยสองหมัดร้อยเลยแหละ
พี่ต่อยเก่งนะ
มาโอเคครับ ถือว่าไม่มีตรงไหนแล้วนะมาถ้าพร้อมแล้ว
ไปไหมสองร้อย
เออสองร้อย
เริ่มครับ
สองร้อยเอาเลย
เออ
กูไม่เคยหักหน้านะ
ไม่ขอสองร้อยได้ไหม
มาลั่นนะ
ไม่ไม่อันนี้ผมพูดตรงๆนะ
นิ่งอยู่นะ
พี่ประมูลแกล้งผมเพื่อ มันไม่มีใครประมูลเลยพี่จะ
กูเอาเองได้ไหมเอา
เออเห็นไหมล่ะ
ประมูลเล่นทำไม
เงียบนะ อันนี้เงียบนะกิบนะสนับกิบนะ
ยังไง
ซ่าดิคิดว่ามีคนจะเล่น
ยังไม่
ต่ำล้านหนึ่งฮะ
ขั้นต่ำ
ล้านรอยยิ้ม
ล้านเดียวก็ได้เป็นเจ้าของฮะ
ใครเอา
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับ
เศษเงินสามร้อยอ่ะบอกให้
แม่นี่ ครับแม่นี่แม่นี่ร้อยครับ
มีร้อยห้าสิบแล้วเฮียหน่วยแล้วครับ
สองร้อยครับ